ดูทางด้านของการเตือนภัยกันบ้างค่ะ คุณผู้ฟังคะ ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ ก็ได้มีการออกมาเตือนภัยค่ะ ภาวะฝนกรดนะคะ ที่จะกระทบกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนบ้านเรานะคะ คุณผู้ฟังต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับพี่น้องบ้านเราที่จะต้องระมัดระวังกันมากเลยนะคะ ซึ่งทางด้านของนายแพทย์รุ่งเรืองกิจพาติค่ะ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ กล่าวถึงในกรณีที่สื่อโซเชียลโพสต์ภาพฟองสีขาวที่บริเวณต้นไม้ริมทางริมทางเท้านะคะ ภายหลังที่มีฝนตกในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลว่าเป็นฟองอากาศที่เกิดขึ้นจากอากาศที่ถูกดักจับโดยของเหลวที่มีแรงตึงผิวสูงมาก โดยการเกิดฟองอากาศจะประกอบด้วยของเหลวก็คือฝนกรดค่ะ อากาศที่แทรกอยู่ในรูพรุนขนาดเล็กของพื้นดินหรือว่าพื้นยางมะตอย สารลดแรงตึงผิวบนพื้นผิวถนนแล้วก็บรรยากาศนะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสารจำพวกน้ำมันนะคะ โดยเฉพาะพวกน้ำมันปิโตรเลียม เช่นน้ำมันเกียร์ น้ำมันจากสารทำความความเย็น น้ำมันเบรก แล้วก็สารประกอบไฮโดรคาร์บอนเป็นต้นค่ะ
ซึ่งปัญหาเรื่องของฝนกรดนี่นะครับก็มาจากการที่ฝนได้มีการรวมตัวกับ มลพิษนะครับกลายเป็นฝนกรดซึ่งปรากฏการณ์ฝนกรดนี้ก็จะเกิดอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันนะครับเนื่องจากสาเหตุที่ว่ามีการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับในปริมาณที่มากแล้วก็ มีการที่ เผาไหม้ของถ่านหินในโรงไฟฟ้าอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่แล้วก็ยังมีการปล่อยควันพิษออกมาจากหรือของโรงงานด้วยนะครับมลพิษการเผาไหม้จากเครื่องยนต์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลายส่วนที่ทำให้เกิด
ค่ะ
มลพิษต่างๆที่อยู่ในอากาศแล้วเกิดการไปรวมตัวกับไอน้ำหรือว่าฝนที่อยู่บนชั้นบรรยากาศนะครับทำให้กลายเป็นฝนกรดนะครับในรูปแบบต่างๆขึ้นอยู่กับว่าสารที่ไปผสมกับฝนเป็นสารชนิดไหนนะครับพอตกลงมาแต่ว่าคือก็จะมี ผลกระทบต่อร่างกายของเรานะครับแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมดินป่าไม้นะครับแล้วแม้กระทั่งว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าปริมาณจะมากหรือน้อยแต่ก็คือจะมีผลกระทบต่อเรานะครับอย่างเช่นการระคายเคืองต่อผิวหนังดวงตาหรือว่าถ้าบางคนเห็นว่าเป็นฝนใหม่ก็อยากรับประทานน้ำก็ตรงนี้ก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจแล้วก็ระบบทางเดินอาหารมีปัญหานะครับในส่วนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งทางด้านของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการก็แนะนำพี่น้องประชาชนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการตากฝนค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุเพื่อป้องกันการเกิดโรคต่างๆนั่นเอง ทั้งโรคทางระบบทางเดินหายใจ แล้วก็โรคผิวหนังค่ะ เมื่อกลับบ้านก็ควรที่จะรีบอาบน้ำสระผมทันทีเลย เพื่อที่จะชำระสิ่งสกปรก แล้วก็เช็ดตัวเป่าผมให้แห้ง แล้วก็ไม่ควรที่จะ รองน้ำฝนนะคะที่ตกในช่วงแรกๆเพื่อการอุปโภคและบริโภคจริงๆนะคะคนเฒ่าคนแก่สมัยเมื่อก่อนนี่เขารองน้ำฝนกินกันไงคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะทีนี้เนี่ยถ้าอย่างเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเนี่ยอากาศยังบริสุทธิ์อยู่อ่ะยังดีอยู่แต่ว่าในสังคมปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหแบบว่า
ใช่ครับ
น้ำเอามากินมาดื่มเหมือนเมื่อก่อนนี่ไม่ได้แล้ว
ครับผม
นะคะ
ต้อง
ฉะนั้นก็ระมัดระวัง ในเรื่องของอาฝนตกเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยจะมีฝนเข้ามาอีกแหละนะคะน่าจะเป็นแบบว่าพวก พายุฤดูร้อนต่างๆในช่วงนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะ